โอ้งามอยู่เลยล่ะ ดูโคมนี้อันนี้เปลี่ยนเสร็จละ ไม่เสียบตา สวัสดีครับคลิปนี้พาท่านผู้ชมมา เปลี่ยนไฟหน้าเจ้านินจากันครับ สั่งมาจากใน TikTok ครับ นี่เป็นรุ่นนี้ LED Light Blue รุ่นนี้ไม่รู้ว่าดีไม่ดีนะอย่าเพิ่งโฆษณาให้เขา จะเปลี่ยนไปแล้วแหละนี่หลอดจะเป็นทรงนี้ครับ หลอดจะเป็นทรงนี้นี่มีพัดลมข้างหลัง เป็นทรงนี้ แต่ไม่รู้ว่าดีไม่ดีแต่ก็จะลองก่อนอันเก่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้แสงมันจะยิงตารถข้างหน้า แสงมันจะจ้าเกินไป มันจะไม่ยิงตรงเป็นลำอย่างนี้ก็เลยลองเปลี่ยนอันใหม่ นะครับลองดู แต่สิ่งสำคัญก็อยู่ที่จานฉายนะโคมจานฉายนี่ก็สำคัญ ถ้าเกิดตัวนี้มันไม่ดีมันก็แสงมันก็จ้าไปทุกทิศทุกทาง ทีนี้ว่าจะประกอบ ไฟหน้าแต่พอดี เห็นของเล่นใหม่ นี่ เขาเรียกอะไรอ่ะเดี๋ยว แต่เสียงสัญญาณไฟถอย แต่เสียงสัญญาณไฟถอย อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง ต้องลอง มาลองกันเลย มันเป็นยังไง มา แต่สัญญาณไฟถอย เพิ่งจะเคยเห็นนะเนี่ยอันนี้โคลบ พาดังแห้งแต่ว่า อ๋อที่เขาใส่รถหัวลากกันนี่ นี่ดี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  เอาใส่รถบักกีปอเนาะ ต่อใส่รถอีกีปอเล็กๆหน่อย ดังแห้งเลยแล้วเครื่องจะใส่รถตู้ดังแห้งเลย แต่มันน่ารำคาญนะ ฟ้าดำแห้งเลยว่ะ เดี๋ยวดูพิจารณาไว้ข้างหลังอันนี้ไว้ข้างหน้าไม่ได้ ไว้ข้างหลัง ส่วนแต่นี้มันก็ดังได้แป๊บๆเดียวมันก็ไม่ดัง เวลาเราทำใส่แล้วปุ๊บมันดังได้แค่แป๊บเดียวเองเนี่ยผมเคยใส่แล้วเนี่ยมาส่องดู นี่ อยู่ในนี้แหละเห็นไหมนี่ นะ แล้วก็ปากแต่ก็อยู่ตรงนี้นี่ส่องดูปากแต่ นั่นแหละ อยู่ข้างในแหละ ดังแป๊บเดียวโดนน้ำก็ไม่ดังละ ก็เลยไม่อยากใส่ นะ มีอะไรอีกไหมของเล่น หมดแล้ว อะไรเนี่ย อ๋อไฟไซเรน ก็หมดแล้วไม่มีอันนี้จับฉลากของ PCY นานแล้วแหละก็เดี๋ยวมาลองไฟหน้ากัน ดีกว่า ไฟเลี้ยวด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูไฟเลี้ยวเปิดดูไฟเลี้ยวก่อนนี่ ดูโคมนี้อันนี้เปลี่ยนเสร็จแล้ว ไฟเลี้ยวแบบสว่างครับ อันนี้คือไฟหน้ากับไฟหรี่ เดี๋ยวจะลองดูว่ามันแสบตาไหม เราจะได้เดินทางไปที่ เซียงกงสระบุรีครับ เขาจ้างไปรีวิวเหมือนเดิม นะครับ ไปวันเสาร์นี่แหละนัดเขาวันเสาร์เขาต้องการด่วนที่สุดก็เลยนัดวันเสาร์ครับ พอดีทางเซียงกงสระบุรีเขาลงของใหม่เยอะเลยเขาก็เลยบอกว่า ให้เข้ามาหาหน่อยครับ ยินดีครับยินดีรับใช้ ยินดีไม่โฟกจับโฟก โฟกมาจับเร็ว จับตรงไหนล่ะ นี่นะไปไฟหลีก่อน ทำไปทำมาก็เริ่มหลุด หลวม แกะบ่อย ถอดบ่อยครับ เป็นเรื่องปกติของที่ใครชอบแต่งรถถ้าถอดบ่อยๆรถมันก็มีอาการหลวมครับ พวกไฟพวกอะไรก็ อ่ะโฟกขันเร็ว เดี๋ยวได้ลองกันแน่วิ่งไปสระบุรี ลองดูไฟถอยไฟหลัง จะเปลี่ยนหลอดยังไงเนาะ ไฟทั้งหลัง อ๋อนี่ เบอร์10เบอร์10สั่งมาเป็นเงิน 2,600 นะ ถือว่าเยอะอยู่ แต่มันก็คุ้มนะถ้าเกิดเราได้ไฟที่ดี ถ้าเกิดได้ไฟไม่ดีก็ ถือว่า เสียเงินทิ้งไปเปล่าๆอันก่อนน่ะดีแต่ว่ามันขาดไฟสูงมันขาดอันก่อน เอาหลอดมาเปลี่ยนโฟก หมุนไปทางไหนอะ ทางไหนคือทางออก อ๋อนี่คือทางออกเหรอ ไฟเลี้ยวกล่องหนึ่งเนี่ย256 บาท โอ้เอาเรื่องกันแต่ว่ามันสว่าง ผมไม่ได้ทำไปเพื่อที่จะไปแยงตาใครนะแต่ผมเป็นคนขับรถเร็ว ก็เลยต้องการไฟที่สว่างเวลาเรา ดึงเลี้ยวดึงแซงอย่างเงี้ย ถ้าไฟเราไม่สว่างเราไม่ปรับปรุงแก้ไขนะรถมันหลายปีเนาะ คนที่เดือดร้อนก็คือเพื่อนร่วมทาง เอา อะไรวะ ก็เลยต้องแก้ไขครับ เอ้ย ติดกาวบ่วะ ติดกาวมาดิ เอาหมดเหรอ เฮ้ย ออกบ่ล่ะ เอา ใครเป็นคนใส่วะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นไฟถอย จุบนี้ไฟถอย ไฟถอย เอาโฟกไปเบิ่งมาอีกดูล่ะมันมีสำนีบ่ ที่เป็นสำนี ไม่ใช่แล้วถ้าเป็นแค่นี้มันไม่ใช่แล้ว เขาส่งมาไม่ครบหรือเปล่า หรือว่าเราสั่งแค่นี้ เอออันนี้อะไรอะ ไฟอะไรอะ อันนี้มันไฟในเก๋งไฟในเก๋งก็นี่ โอ้ตายแล้วไฟเลี้ยวไม่มี อันนี้ไฟถอย เหลือหลอดหนึ่ง เนี่ยแค่อยู่นี่ จะออกหรือไม่ออกลูกพี่ โอ้ no เอา เป็นหลอดแบบเสียบ เขาส่งมาผิดนะนี่ เป็นหลอดแบบเสียบหมดเลย ไฟท้ายก็เป็นแบบเสียบนี่ ส่งมาผิด ได้เฉพาะไฟถอยอย่างเดียว เนี่ยจุบแบบนี้ไม่ใช่เป็นไฟเสียบ ส่งไปคืน ซิงเลยครับซิงเลย ได้ไฟถอยอันเดียวก็ดีใจละ แต่ไฟเลี้ยวหลังที่จริงไฟเลี้ยวมันต้องอยู่ข้างหลังนะไอ้หลอดนั่นน่ะ มันถึงจะสว่าง สั่งมาใหม่ครับเป็นแบบเสียบ สั่งของในเน็ตไม่รู้คืนได้หรือเปล่าเนาะในยูใน TikTok เอารวมอีกตั้งหาก รวมเสยไหม ได้ไฟถอย แต่ไฟเลี้ยวได้อันเดิมไฟเบรกได้อันเดิม มาดูไฟถอยกัน ออกมาเป็นทรงไหน อ่ะขัน เดี๋ยวไปใส่ ข้างนี้คืน เดี๋ยวจะลองใส่ไฟถอย ดู ว่ามันจะ ออกมาเป็นทรงไหน โอ้งามอยู่เลยล่ะ ได้อยู่ นี่เปลี่ยนเฉพาะไฟถอย หลอดนี้ หลอดนี้หลอดเดียว ตายแล้ว ตามบุญตามกรรมมีตัวนี้ นะ ลองถอยดูสิ ข้างนี้เป็นไฟเก่าฝั่งขวานี่เป็นไฟเก่า ฝั่งท้ายเป็นไฟใหม่ ยังดีกว่าไม่มี อย่าขันแห้งนั่นแหละหลุดดิ มันจะหลุดแล้วตัวที่มันไง โอเค เอ๊ะอันนี้คือดังค่อยเลยวะ มันไม่มีปากลำโพงบ่ เสร็จแล้ว ส่งมาผิด2 อัน เดี๋ยวเรามาดูตอนไปวิ่งกลางคืนกันดูไฟกลางคืนกัน โอเคครับดูตอนกลางคืนครับ มาลองเปิดตอนกลางคืนดูครับ เช็คไฟดูก่อนเช็คใส่หน้ากำแพงนี่แหละ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเสมอกันดีไหม เอา ไฟหลีไม่ออกตัวนี่ ออกไหม ข้างหน้าทำไมไม่ออก เอ้า ไฟหรี่ข้างหน้าไม่ออกสักหลอดเลย อ้าว ตอนเช็คไฟทำไมออกอยู่ พอเอาเข้าจริงๆไม่ออกกัน ชี้หายแล้ว ยังไงเนี่ย เปิดไฟหน้าดู ไฟหน้าก็ถือว่าไม่สูงนะครับ ดูประมาณ เนี่ยต้นขา ไม่ถึงเอวเอวอยู่นี่ ประมาณต้นขาครับ ก็ พอดีพอดี ไม่แสบตา พอดีพอดีนะ ไม่แสบตานะ ถ้าลงต่ำเลยก็แสบ ถ้าขึ้นก็ไม่เป็นไร โอเคครับ เอ๊ะต้องเช็คไฟหรี่แล้วนี่ เป็นอะไรอีกเนาะไฟหรี่ ขาดหรือเปล่าเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ